สวัสดีค่ะพี่ๆ ใครที่กำลังมองหารถขุดเล็กมือสองญี่ปุ่นนะคะ วันนี้ พี แอนด์ พี ก็นำเข้ามาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ กับ Komatsu พี ซี สี่สิบ นะคะ เอ็ม อาร์ สาม บอกเลยว่าสเปคตอบโจทย์พื้นที่หน้างานแคบๆแน่นอนค่ะ เดี๋ยวไปชมสเปคกันเลยค่ะ คันนี้นะคะมาพร้อมแท็กเหล็กเกียร์ยางค่ะ มีใบมีดดันมาให้ด้วยนะคะ ช่วยเก็บพื้นที่ปรับหน้างานได้สบายๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะงานขุดวางท่อ เดินบนทางคอนกรีตหรือใช้งานในสวนก็ทำงานได้คล่องตัวเลยค่ะ ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ หกพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ชั่วโมง น้ำหนักตัวรถจะอยู่ที่ สี่ ตันค่ะ มาพร้อมเครื่องยนต์ยันมา สามสิบเก้าจุดหก แรงม้า นำเข้าจากญี่ปุ่นแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ราคาค่าตัวของคันนี้นะคะ ห้าแสนห้าหมื่น บาทค่ะ ดาวเริ่มต้นแค่เพียง ห้าหมื่นแปดพันแปดร้อย บาทก็รับรถไปใช้งานได้เลยค่ะ ถ้าสนใจอยากดูรถหรือทดลองขับนะคะ ก็สามารถเข้ามาได้ทุกวันเลยค่ะ พี แอนด์ พี ตั้งอยู่ที่ถนนบางนาตราด กมสามสิบเอ็ด จังหวัดสมุทรปราการจะอยู่ฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะคะ หรือโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยค่ะ เครื่องจักรมือสองนำเข้าไว้ใจ พี แอนด์ พี ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย